กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญ ประจำเดือนสิงหาคม 2566 เพื่อกรุณาทราบดังนี้ ร่วมพิธีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 12 สิงหาคม 2566 โดยมีงานรัฐพิธีประกอบไปด้วย พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และกิจกรรมศาสนิกสัมพันธ์จังหวัดยโสธร เฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวิถีอีสาน บุญเข้าพรรษา ประจำปีงบประมาณ 2566 ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2566 ให้การต้อนรับพลตรีฉกาจพงษ์หงทอง ผู้อำนวยการศูนย์ประสานความมั่นคง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และรับฟังการบรรยายสรุป ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานตามโครงการ ส่งเสริมการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างความชุ่มชื้น และพื้นที่สีเขียว ฟื้นฟูความชุ่มชื้นป่าไม้ต้นกล้า และเชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชนและสังคม สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน การเพาะเห็ดพื้นบ้าน ณ ห้องประชุมโรงแรมก่อข้าวคันทรีรีสอร์ท ตำบลตาดทอง อำเภอเมืองยโสธร โดยมีวิทยากร ดร.อุทัยอันพิมพ์ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาขาการจัดการธุรกิจ คณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้เชี่ยวชาญการวิจัยและการเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดไมคอร์ไรซาเป็นวิทยากร ผู้นำชุมชนและประชาชนจากพื้นที่อำเภอเมือง มหาชนะชัย กุดชุม เลิงนกทา คำเขื่อนแก้ว ป่าติ้ว และอำเภอทรายมูล รวมจำนวน 118 คนเข้าร่วมการอบรม ตรวจเยี่ยมกิจกรรมโครงการสานเสวนา ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและปรึกษาหารือ ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองเป็ด หมู่ที่ 2 บ้านโนนสวัสดิ์ ตำบลหนองเป็ด อำเภอเมืองยโสธร โดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้ หน้าที่พลเมืองตามระบอบประชาธิปไตย ศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติและอาชีพทางเลือกใหม่ ผู้เข้ารับการอบรมได้ร่วมการแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ในด้านอาชีพ และนำเสนอการแก้ไขร่วมกัน ตรวจเยี่ยมโครงการชุมชนร่วมใจเกษตร เพื่ออาหารกลางวัน ณ โรงเรียนบ้านหนองบาก ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร รับฟังผลการดำเนินงานของโครงการ และตรวจเยี่ยมฐานการเรียนรู้ การเลี้ยงไก่พันไข่ พันเนื้อ และการเลี้ยงปลา ในการนี้ได้ให้กำลังใจและแนวคิดการดำเนินโครงการเกิดความต่อเนื่องยั่งยืน ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 จัดกิจกรรมโครงการชุมชนสัมพันธ์ 1 ครั้ง ณ สวนเกษตรบุญเสริมสมบูรณ์ บ้านคำเกิดนอก ตำบลกระจาย อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เพื่อสร้างการรับรู้ บทบาทกรมน.สร้างความเข้าใจถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ ศาสตร์พระราชา ส่งเสริมสนับสนุนและความเป็นพลเมืองดี และการนำเกษตรสู่การเป็นผู้ประสานงานต่อไป งานสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์ความมั่นคง จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการส่วนราชการ เพื่อจัดทำปรับปรุงแผนปฏิบัติการ รองรับภัยคุกคามความมั่นคงระดับตำบล ประจำปี 2566 ดำเนินการ 2 พื้นที่ ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมี โดยมีนายสนิท ซอกลม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีเป็นประธาน และห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญ โดยมีนายประดิษฐ์สิริมงคลเกต นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยเจริญเป็นประธาน เพื่อประสานส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เตรียมการรองรับภัยคุกคามระดับตำบล 5 ด้าน ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมประชุมได้แสดงความคิดเห็นในการที่จะมีส่วนร่วมในการเตรียมการรองรับภัยคุกคามในพื้นที่ชุมชนของตนเอง พร้อมให้ความร่วมมือร่วมใจอย่างเต็มที่ จัดกำลังพลเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการ การบริหารจัดการความมั่นคงภายในพื้นที่ส่วนกลาง ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 16-18 สิงหาคม 2566 ณ โรงแรม The Idea Hotel Residence อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีพลโทอนุชาสังคสุวรรณ ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 1 เป็นประธานในพิธีเปิด เพื่อนำแผนงานมาปรับใช้ในปีถัดไป ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 โครงการการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการ 5 พื้นที่ ซึ่งเตรียมความพร้อมและป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เกี่ยวกับการขับเคลื่อนแนวทาง หรือแผนปฏิบัติการ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับชุมชนหรือท้องถิ่น รวมทั้งร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้น โดยเข้าไปประสานงานบูรณาการกับผู้นำท้องถิ่น และผู้รับผิดชอบงานด้านดังกล่าว จัดกำลังพลร่วมสัมมนาโครงการเพชรในตม เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายความมั่นคง กรมน.ประจำปีงบประมาณ 2566 ร่วมกับคณะครูเพชรในตม และเจ้าหน้าที่กรมน. 20 จังหวัด เพื่อเสริมสร้างเครือข่ายความมั่นคงกรมน.ระหว่างวันที่ 16-17 สิงหาคม 2566 ณ โรงแรมขอนแก่นโฮเทล อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยมีพลโทอนุชาชุ่มคำ ผู้อำนวยการสำนักงานมวลชน กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธาน โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้ ดำเนินการจำนวน 2 พื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันและปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถดำเนินการครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายอย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมากขึ้น บรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง โดยการเสริมสร้างความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติ ร่วมสังเกตการณ์ตรวจยึด จับกุมการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ ในพื้นที่ที่มีแนวโน้มความเสี่ยง และมีการบุกรุกรุนแรง รับรางวัลระดับดีเด่น การประกวดนวัตกรรมภายในกรมน ประจำปี 2566 ได้แก่ การพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อเก็บข้อมูลคาร์บอนเครดิต จากการจัดการขยะอินทรีย์เทศบาลเมืองยโสธร เพื่อมุ่งสู่คาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน การประกวดในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนองค์การ ไปสู่การเป็นองค์การที่มีขีดความสมรรถนะสูงและทันสมัย โดยใช้นวัตกรรมเป็นตัวขับเคลื่อน ให้มุ่งสู่ระบบราชการ 4.0 สามารถนำไปพิจารณาต่อยอดขยายผล ในการสร้างประโยชน์ให้กับกรมน และส่วนราชการอื่นได้ โดยมีพลเอกอุกฤษบุญตานนท์เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเป็นประธานในการมอบ ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารรื่นฤดี กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยโสธร ขอบรรยายสรุปเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้